สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักสิบล่างแบบสองตัว เป็นสูตรที่ เอฟ ซี หลายท่านถามเข้ามากันเยอะเลยในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณให้กัน สำหรับแนวทางงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิตินะข้อมูล นะ สูตรปักหลักสิบล่างสูตรนี้เนาะ เข้ามา สิบเอ็ด งวดติดครับงวดที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้ทำได้ห้ากับหกนะผมก็ให้ไปที่ห้ากับหกแต่ที่นี้ให้ไปจะเป็นเลขหกเนาะ อ่าเด่นล่างตัวเดียวงวดที่ผ่านมา ชนหนึ่งที่หลักหน่วยเนาะเด่นหนึ่งออกห้าหนึ่งครับ อ่า สู่เด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้เข้ามาเจ็ดงวดติด สูตรนี้ลงให้ไปแล้วเนาะแต่ที่ผมจะมาให้ดูในคลิปนี้จะเป็นสูตรสิบล่างเนาะเป็นสูตรที่หลายท่านถามเข้ามากัน อ่าส่วนหลักหน่วยล่างสูตรนี้นะจะเป็นแบบคู่คีมอันนี้คือสูตรเป็นอีกสูตรหนึ่งนะสูตรนี้ก็ยังเข้าครับทำได้หนึ่งกับสามดิ่งหลักหน่วยเนาะ ก็ชนเลขหนึ่ง นะออกห้าหนึ่ง อ่าสำหรับอิซิจะ อ่าตามสูตรนี้ต่อเนาะสิบล่างนะแบบสองตัวสูตรนี้นะได้ห้ากับหกออกห้าหนึ่งเลขที่เข้าหลักสิบเลขห้าครับ ห้ามาที่หลักสิบล่างเนาะถูกเป็นสิบเอ็ดงวดติดเป็นสูตรระยะยาวเนาะเข้ามาต่อเนื่องเลย อ่างวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินคืองวดที่ออกเก้าสี่ครับ งวดแรกครับได้เก้าศูนย์ออกเก้าสี่ งวดที่สองได้สามกับสี่ออกสามเจ็ดอ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้าใหม่เนาะ ถ้าไม่อยากพลาดแนวทางจากรวย Channel ก็ กดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะมีสูตรเด่นล่างหลายสูตรนะที่เข้า อันนี้จะเป็นสูตรสิบล่างนะเป็นอีกแนวทางนะที่เข้าหลักสิบล่าง สูตรนี้เป็นสูตร B ครับเข้ามาต่อเนื่องเลยนะงวดที่สองได้สามกับสี่ ออกสามเจ็ดงวดที่สามได้ห้ากับหกออกห้าเก้างวดที่สี่ครับได้ศูนย์กับหนึ่งออกศูนย์ศูนย์งวดที่ห้าครับได้สามกับสี่ออกสามสองต่อมางวดที่หกครับ ออกออกสามแปดเนาะได้สามกับสี่งวดที่เจ็ดทำได้หกกับเจ็ดเลขที่หกคือหกหนึ่ง งวดต่อมางวดที่แปดทำได้สองกับสามออกสองหนึ่งงวดที่เก้าทำได้สี่กับห้าเนาะ ออกห้าหนึ่งงวดที่สิบงวดนั้นได้สองกับสาม ก็มาสองตัวเลยเนาะ สองกับสามออกสองสาม ต่อมางวดที่สิบเอ็ด งวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา นะให้ไปที่ห้ากับหกนะให้ไปที่ห้ากับหกออกห้าหนึ่ง เลขที่มาสิบแรกคือเลขห้าครับก็ถูกสูตรนี้เข้ามาสิบเอ็ดงวดติดเลยเนาะ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบสอง อ่ะงวดที่สิบสองงวดนี้อ่ะสำหรับที่สนใจสูตรสิบแรกสูตรนี้มาดูกันครับอ่ะงวดที่สิบสองนะสิบแรกที่ได้จะเป็นเลขอะไรเนาะจากสูตรเดินดีสูตรนี้ ก็มี เอฟ ซี บางท่านที่นำไปจับ อ่ะคู่สองตัวได้ห้าหนึ่งก็ยินดีกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ อ่ะเพราะว่า มีหลายสูตรเนาะเด่นล่าง เด่นล่างสูตรเก่าก็ได้ห้ากับหก อ่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะ จะมีสูตรเด่นล่างสูตรนี้ครับได้ห้ากับหกซึ่งมันตรงกับสูตรสิบล่างที่ผมให้ไปคือสูตรนี้เนาะสูตรนี้ก็ได้ห้ากับหกสูตรนี้ก็ได้ห้ากับหก อ่าก็มี เอฟ ซี ที่จับคู่ได้ห้า หนึ่งเนาะก็มี อ่าเด่นล่างเนาะอ่าซึ่งสองสูตรอันนี้ครับผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูเนาะงวดที่ผ่านมาผมก็ทำคลิปแยกให้ไปเนาะ ซึ่งผมก็ให้ไปที่ แบบนี้เนาะนี่ครับสูตรกล่าวทั้งสองสูตรก็เข้าทั้งสองสูตรเนาะนำไปจับคู่ก็จะได้ห้า หนึ่งแต่ผมนี่ไปที่หก หนึ่งเนาะก็พลาดไปตัวเดียวเองครับ ก็น่าเสียดายเนาะอาจจะเป็นหก หนึ่ง อ่าเพราะว่าเลขห้า หนึ่งเป็นเลขที่ออกไปยังไม่นานเนาะซึ่งออกไปงวดนั้นที่ออกห้า หนึ่งก็กลับมาออกในงวดล่าสุดนี้เนาะ อ่าก็ พลาดไปนะติดมาแค่ตัวเดียวก็เข้าหลักหน่วยเนาะ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ถูกด้วยนะครับ ก็มีสูตรนี้เนาะที่ยังเข้าสิบล่างอยู่เนาะได้ห้ากับหกก็เข้ามาสิบเอ็ดงวดติดเลย อ่าในงวดนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ดูนะสำหรับ เอฟ ซี ติดตามสูตรนี้กันอยู่ อ่าท่านที่เข้าใหม่ก็อ่ากดติดตามไว้นะครับ อ่าส่วน เอฟ ซี ที่เข้ามาดูสูตรนี้นะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่าทีนี้ผมจะคำนวณดูนะงวดแรกอ่าท่านที่เข้าใหม่ก็มาคำนวณเทียบดูครับว่าสูตรนี้เข้ามาสิบเอ็ดงวดจริงหรือเปล่าเนาะ สำหรับวิธีคิดสูตร สิบล่างสูตรนี้ครับหลักพันบวกกันสองครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้งหลักร้อย ครั้งที่หนึ่งบวกสามครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกสองครั้งหลักสิบครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้ง อ่ะทีนี้ก็มาลองบวกเทียบดูครับ แปดอ่าขอไปครับห้าบวกสองเป็นค่าเป็นศูนย์ บวกหกเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามบวกเก้ายี่สิบสองยี่สิบห้าบวกแปด สามสิบสาม สามสี่ บวกเจ็ดสี่สิบเอ็ดบวกแปดสี่สิบเก้าเนาะฉะนั้นตัวแรกที่ได้เลขเก้าบวกเป็นหนึ่งได้อีกตัวเลขศูนย์ เลขที่คือเก้าสี่ครับ เลขที่มาสิบแรกคือเลขเก้างวดแรกเนาะที่อันนี้เป็นงวดที่สูตรเริ่มเข้า เป็นงวดแรกที่สูตรเริ่มเด่นครับ ต่อมาสถิติงวดที่สองครับ สถิติงวดที่สองสูตรนี้ทำได้สามกับสี่ในงวดที่สองออกสาม เจ็ดครับทีนี้ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักพันบวกกันสองครั้งครับหลักสิบบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้งหลักร้อย ครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกสองครั้งหลักสิบครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดบวกหกยี่สิบสาม แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบแปดยี่สิบสี่บวกสองยี่สิบหกยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกแปด สามสิบ ขอไปครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบสาม สอง สาม ห้า สามห้าบวกแปด สี่สิบสามชั้นตัวแรกที่ได้เลขสามเนาะก็ติดที่สามกับสี่ออกสามเจ็ด อ่ะ เลขที่มาสิบล่างคือเลขสามถูกเป็นสองงวดครับ งวดต่อมาสี่สิบงวดที่สาม ส่วนนี้เป็นสูตรเดินดีแล้วเนาะก็เข้ามาสิบเอ็ดงวดติด ทีท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับในงวดที่ออกห้าเก้าศูนย์นี้ได้ห้ากับหกครับ วิธีคิดหลักพันบวกกันสองครั้งครับหลักสิบบนบนหนึ่งครั้งหน่วยบนบนหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งหลักสิบครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้ง หกบวกเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่บวกเป็นยี่สิบยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดบวกแปด สามสิบห้าเนาะฉะนั้นดินห้ากับหก งวดที่สามออกห้าเก้าครับ งวดต่อมาครับ อ่าซึ่ง งวดที่ออก ห้าหนึ่งศูนย์นี้ทำให้สี่กับห้าท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักพันบวกกันสองครั้งสิบบนบนหนึ่งครั้งหน่วยบนบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกสามครั้ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกสองครั้งหลักสิบครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งครับสี่บวกเป็นสิบสิบบวกสามสิบสามบวกสิบเก้าสิบเก้าบวกเก้ายี่สิบแปดบวกสี่สามสองสามห้า บวกเก้า สี่สิบสี่ชั้นดินตัวแรกที่ได้เลขสี่บวกเป็นหนึ่งได้อีกตัวเลขห้างวดที่เก้าออกห้าหนึ่งครับ เลขที่มาหลักสิบเลขห้า นะถูกเป็นเก้างวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่ งวดที่สิบครับงวดที่สิบงวดนั้นมาสองตัวเลยครับงวดนั้นออกสองสามเนาะศูนย์ได้สองกับสามเป็นสูตรสิบล่างที่มาที่สองตัวเลยครับ อ่าที่ท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักพันบวกกันสองครั้งสิบบนบวกหนึ่งครั้งหน่วยบนบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกสองครั้งหลักสิบครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบห้าบวกสองสิบเจ็ด บวกหก ยี่สิบสามยี่สิบห้าสามสอง เด่นตัวแรกที่ได้เลขสองมูเป็นหนึ่งได้ตัวเลขสาม ทำได้สองกับสามครับออกสองสามงวดนั้นมาสองตัวเลย เข้าได้สิบหน่วย ถูกเป็นสิบงวด งวดต่อมาครับงวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาสูตรนี้ให้ไปที่ห้ากับหกออกห้าหนึ่งครับก็ถูกเข้ามาต่อเนื่องเนาะสิบเอ็ดงวดติดเลย นะทีนี้ท่านผู้ชมก็มาคำนวณเทียบดูครับ สำหรับวิธีคิดสูตรนี้ครับนำหลักพันบวกกันสองครั้งสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยบนบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกสองครั้งหลักสิบครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งครับ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด บวกเก้าเป็นยี่สิบ บวกเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกหก สามสิบสาม สามห้า สามห้าบวกเก้า สี่สิบสี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกเจ็ดเป็นห้าสิบห้าเนาะฉะนั้นเด่นตัวแรกได้เลขห้าครับบวกไว้หนึ่งได้ตัวเลขหก งวดที่ผ่านมาออกห้าหนึ่ง น่าจะเป็นหกหนึ่งเนาะ อ่า อ่าถ้าออกหกหนึ่งผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลายท่านถูกแน่นอนเนาะแต่พลาดไปแค่ตัวเดียวหลักสิบที่ผมเน้นให้ไปพลาดเนาะแต่สูตรก็ยังเข้าเนาะสูตรสิบล่างสูตรนี้ได้ห้ากับหกแต่เราต้องนำไปจับกับ อ่าหลักหน่วยที่ได้เลขหนึ่งเนาะตัวเดียวงวดที่ผ่านมาถ้าเรานำสูตรนี้ไปจับก็จะได้สองชุดเนาะจะเป็นห้าหนึ่งกับหกหนึ่ง แต่ผมไปจับกับสูตรที่มันชนกันเยอะสุดจะเป็นชุดหกหนึ่งเนาะที่ชนกันเยอะสุดเลยงวดที่ผ่านมา อ่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรสิบล่างที่ยังเข้าครับก็เข้ามาสิบเอ็ดงวดติด อ่างวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบสองนะที่ผมจะมาคำนวณด้วยกันนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามสูตรกันอยู่ สำหรับวิธีคิดสูตรนี้ครับนำหลักหมื่นขอไปกับหลักพันบวกกันสองครั้งเนาะอ่าสิบบนบวกหนึ่งครั้งหน่วยบนบวกหนึ่งครั้ง อ่าหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกสามครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกสองครั้งหลักสิบครั้งที่สองบวกหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งครั้งหกบวกหกเป็นสิบสองบวกกันเป็นยี่สิบยี่สิบบวกหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้า สามสิบสองเนาะฉะนั้นตัวแรกที่ได้งวดนี้คือเลขสองบวกไปหนึ่งได้ตัวคือเลขสาม งวดนี้ครับเด่นสิบล่างที่ได้จากสูตรเดิมในสูตรนี้เด่นสองกับสาม อ่านี่คือสูตรเด่นสิบล่าง วันนี้เป็นวันที่สิบสองครับ ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูนะครับสูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องเลยเนาะงวดที่สิบสองงวดนี้ทำได้สองกับสาม ส่วนนี้เป็นสูตรเก่าครับที่ยังเข้าอยู่เนาะ ทางเดินเลขงวดนี้ครับ ถ้าเรามาเทียบกับทางเดินเลขเนาะ ในงวดนี้ทำได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามชนที่สองกับสามครับชนที่สองกับสามเนาะซึ่งมีอยู่ในทางเลขงวดนี้ฉะนั้นเป็นเลขที่น่าสนใจอยู่เนาะ อาจจะมีสองมีสาม ชนกับสูตรสิบล่างสูตรนี้ อ่ะคลิปนี้เป็นสูตรสิบล่างเนาะเป็นสูตรเก่า ส่วน อ่ะส่วนสูตรเด่นล่างสองสูตรนี้ นะใครตามอยู่ ผมจะมาทำคลิป ให้ดูกันนะ จะเป็นคลิปแยกนะสูตรเด่นล่างสองสูตรนี้ คลิปนี้ที่ผมให้ดูเป็นสูตรสิบล่างนะเป็นคนละสูตรเนาะแต่มันได้ผลลัพธ์ตรงกันงวดที่ผ่านมา อ่านี่คือสิบล่างเนาะได้ห้าหกงวดที่แล้วสูตรนี้ก็ได้ห้าหกอันนี้คือเลขเด่นล่าง นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูสองสูตรนี้นะ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ